วันที่สี่ เปิดมาก็ตายเลยเฮ้ตอนเช้านะครับผมก็ทำฟาร์มสลามไปเรื่อยๆนี่แหละ พร้อมกับ ทำทางเดินใหม่นะครับ ก็อย่างเงี้ย แล้วคุณจะสังเกตว่ามีเตาเผาผมก็ไปแอบฟาร์มมานะ โอเค ผมไปแอบฟาร์มมา เออ พูดตรงๆเลย แต่ถ้า อันนี้ผมเป็นโลกในอนาคตนะครับ คุณจะได้เห็นผมเทพในวันข้างหน้า ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ แล้ว มันก็ไม่ใช่หนึ่งร้อยวันสิ ถ้าผมไปเล่นนอกกรอบ ฉะนั้นผมจะบอกอะไรให้เลยนะครับ ผมไม่ทำหนึ่งร้อยวันจริงหรอก เพราะว่ามัน แต่แต่เออ หนึ่งร้อยวันจริงๆแหละ แต่ว่า ผมนะจะต้องเล่นนอกกรอบบ้าง ไม่ใช่ว่าอัดคลิปอย่างเดียว ไม่นะมันก็จะไม่ทันหนึ่งร้อยวัน แล้วจากนั้นผมก็จบเกมไม่ทันหนึ่งร้อยวัน อยากให้ผมกลายเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งเหรอ ไม่ เออ ผมต้องทัน เพราะผมไม่อยากเล่นนานๆเว้ย เดี๋ยวผมเบื่อเอา โอเคนะครับ ตอนค่ำเรียบร้อย ซึ่ง วันนี้นะครับ เหมือนฟ้าเต็มใจมากเลย โอ้โห part แรกก็เกี่ยวกับสลาม part ที่สองก็เกี่ยวกับผี part ที่สามก็เกี่ยวกับไอ้ดวงตานี่ ที่มาเป็นเสนเหมือนพระเจ้ามันให้พรอะไรบางอย่างให้แบบว่า อันนี้คืออันนี้นะ ส่วนอันนี้ก็คืออันนี้นะ แบบมันพระเจ้าให้พรชัดๆเลยอะ คือ คือ คือแบบ ระหว่างฟาร์มนะครับ ผมก็ปล่อยให้เวลามันไปแล้วกันนะ เดี๋ยวทุกคนเบื่อมาฟาร์มอันนี้บ้าง ผมไม่ใช่พระเจ้านะครับ ที่จะมารับมือลูกกระตาหลายๆล้านตัวได้ ผมก็ต้องตายดิ วันที่ห้าครับ ผมก็วางแผนทำชั้นสองนะครับ ก็แค่นี้แหละ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ผมมาทำเตียงนอน มาครับวันนี้กันนะครับพี่น้อง อืม เห็นไหมพี่น้อง น่ะ เตียงนอนน่ะครับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เห็นเตียงนอน เอาเตียงนอนมา เอาวางที่ไหนดี ที่นี่มันไม่ดี ผมจะไปวางที่อื่น อืม อร่อย
ฝนตกแดดออกนกกระจอกร้องไห้ ตอนนี้ผมกำลังทำชั้นนี้เพราะว่าผมคือผมข้ามไปอีกฝั่งยินหนึ่งยากยากผมก็ทำประตูเดียวเนาะไม่ทำประตูอื่นเพราะประตูนั้นเป็นประตูฟาร์มนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำประตูไป ผมก็เลยจะทำอย่างนี้แทนนั่นก็คือการใช้เชือกปีนมาด้านบนนะครับ ตามคาดครับ
ฮูเด็กดื้อ ตอนนี้ตอนอ้าวตอนนี้ตอนมืด ทำไมไม่หลับไม่นอน
ตามชื่อคลิปครับ คุณกำลังถูกมอง ผมก็มาฟาร์ม Eye of Cthulhu ซึ่งผมไม่ได้ตัดอันที่ฟาร์มยาวๆมานะครับ เพราะว่ามันโคตรยาวเลยแหละ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ที่หกนะครับ ผมมาเดินข้างนอกแล้วก็ ขึ้นภูเขาแล้วก็ผมได้โบใหม่ด้วย แล้วก็ เอ็น พี ซี ใหม่ และมันก็คือตัวปัญหาอีกอันหนึ่ง